รุ่นใหม่ Isuzu D-Max การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูผลของสภาพผิวน้องๆ หลังจากที่ทานอินไว้ไปแล้ว 2 เดือน ว่าผิวของน้องๆทั้งสองคนนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูผลตรวจกันเลยค่ะ กราฟวัดสีผิวแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างตั้งแต่ยังไม่ได้ทาน จนทานไปครบกำหนด 2 เดือน ว่าร่างกายลดปริมาณการสร้างยูเมลานิน หรือพิกเมนต์เมลานินสีน้ำตาลลงอย่างเห็นได้ชัดเจน จึงทำให้ผิวของน้องๆ สว่างใสขึ้นค่ะ และผลการตรวจค่าตับจากการตรวจเลือด แสดงให้เห็นว่าค่าตับนั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ก็ดีใจค่ะ ก็คือผิวขาวขึ้น บอกที่บ้านว่าตอนนี้แพรมาทำแคมเปญกับพี่เกรทกาญจน์เกล้าค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ามั่นใจขึ้น ยิ่งรู้ผลว่าดูขาวขึ้นเงี้ยก็โอเค
ก็รู้สึกว่า มันผิวมัน bright ขึ้น เราจะถ่ายรูปผิวของตัวเองอยู่บ่อยๆ ก็จะเทียบเทียบเทียบไป พอเทียบไปแล้วโอเค เรารู้สึกว่ามันขาวขึ้นนะ มั่นใจขึ้นมากเลย ไปซื้อเสื้อผ้าก็กล้าที่จะซื้อพวกสีแดงสีอะไรที่แจ่มๆกล้าใส่มากขึ้น เรารู้สึกว่าพอใส่แล้ว มันขับผิวของเราดีก็เลยว่าผิวของเราดูใสขึ้นแล้วนะ เราก็ใส่พวกเสื้อผ้าแบบนี้ได้ดีขึ้นได้พอใส่แล้วมั่นใจขึ้น
ผ่านเวลาไป 2 เดือน ทั้งคู่นั้นผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน และหลังจากนี้น้องๆก็จะได้ทำการเปลี่ยนลุคทรงผม เพื่อเตรียมตัวถ่ายแบบลงนิตยสารเรค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แหวนและเกรซนะคะก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมชื่อดังของเมืองไทยคุณมาร์คทาวินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหวนกับน้องเกด
โอ้
ครับ
ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่คุณมาร์คให้เกียรติทั้งแหวนแล้วก็เกรซนะคะที่จะมาช่วยกันปรับลุคให้กับน้อง
ครับ
ๆ ทุกคนเพื่อจะได้ไปถ่ายนิตยสารเร
ใช่
ค่ะ ตอนนี้ก็ขาวขึ้นแล้วก็มั่นใจขึ้นแล้ว คุณมาร์คได้เห็นน้อง ๆ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เห็นแล้วครับคือตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าผิวเขาเป็นมักคาดเดาว่าแต่ก่อนหน้านี้คงคล้ำมากนะครับแต่ตอนเนี้ยมีความเป็นออร่าคือเริ่มมาละคือผิวเขาเริ่มเนียนๆนะครับและปัญหาคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่กล้าเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ อ่า อืม
เหมือนอย่างเกรซอะค่ะเมื่อก่อนนี้ในช่วงที่เกรซแบบว่า อยู่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผิวก็จะคล้ำหน่อยพอมาถึงช่วงมหาลัยพอเราเริ่มที่จะทำสีผมได้เราเปิดนิตยสารอุ๊ยสีนี้สวยแต่พอมาเทียบกับหน้าเอ๋
อ่า
<laughs> ก็เลยอยากจะให้พี่มาร์คช่วยแนะนำในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็การดูแลตัวเองแล้วก็การเลือกสีผมให้เหมาะกับตัวเองเนี่ยค่ะ
สีผิวกับแมทกับสีผมเนี่ยมันสำคัญที่สุดในเรื่องของคนผิวสว่างเนี่ยคือสามารถทำสีผมได้หลายหลากแล้วก็สามารถแต่งตัวได้มีความมั่นใจมากขึ้นจริงๆทุกวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ในการช่วยแล้วในช่วยให้ขาวขึ้นเพราะฉะนั้นเราเริ่มเพิ่มความมั่นใจในผิวที่ขาวแล้วเนี่ยเราต้องทำสีผมที่สวยขึ้นนะฮะเพิ่มความมั่นใจนะครับในการดูแลรูปลักษณ์ตัวเองในการแต่งตัว
ค่ะ ว่าง่ายๆก็คือว่าถ้าเราผิวขาวขึ้นเราก็จะสามารถทำสีผมได้มากมากยิ่ง่ขึ้นมีช้อยส์ให้เลือกเยอะขึ้นแล้วก็จะสามารถแต่งตัวได้หลากหลายยิ่งขึ้นนี่น้องๆอย่างที่คุณมาพูดเมื่อกี้นี้เนาะเพราะน้องๆจะกลัวใน
ใช ใช่
ค่ะ
การจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนสีผมเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าคนผิวเข้มเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วมันอาจจะดูแบบดูไม่ดีดูไม่เปรี้ยว
ใช่
ถ้าสีที่สำหรับคนผิวเข้มเนี่ยถ้าจะให้ดูสว่างเนี่ยก็อย่าทำสีที่มัน ดูสว่างแล้วร้อนแรงเกินไป
อย่างเช่น
อย่างสีพวกสีส้มสีทอง
อ๋อ
สีทองก็ทำได้แต่ต้องเป็นสีทองระดับที่อย่าระดับสูงมากสีบลอนด์ทองบลอนด์ประกายแดงนะครับควรจะเลี่ยงมันจะทำให้ดูหน้าดูไม่ค่อยเข้ากับสีผิวแต่สีที่เข้ากับสีผิวคือสีที่เป็นสีหม่นสีเย็นอย่างประกายแบบประกายแอชหรือว่าประกายอมเขียวหรือว่าประกายอมมุกเหมือนพวกมุกเซาซีเขาเรียกสี
อืม ค่ะ อ๋อ
pearlescent
โอ
นะครับทำให้สีผิวกับคนผิวคล้ำ
้
ในแบบฉบับเอเชียเนี่ยดูผิวผ่องขึ้น
อืเขาก็จะมีสีของเขาที่วันนี้น้องๆก็จะได้รับการแปลงโฉมโดยคุณมาร์ค
ใช่
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อว่าหลังจากที่น้องๆได้รับการเนรมิตทรงผมจากคุณมาร์คทาวินทั้งคู่จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนอีกสักครู่เดียวค่ะ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนซึ่งได้ดำเนินโครงการไทยเบฟร่วมใจต้านภัยหนาวมาอย่างต่อเนื่องโดยปีนี้ก็ถือเป็นปีที่ 16 แล้วเพื่อมอบผ้าห่มให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวในถิ่นทุรกันดารซึ่งในปีนี้โครงการนี้ก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิด 16 ปีกับการมอบรอยยิ้มแห่งไออุ่นโดยมีเป้าหมายในการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะและในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายธนิตธรรมสุขติรองประธานบริษัททศภาคจำกัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในจังหวัดลำพูนก็ได้ทำการร่วมกันมอบผ้าห่มกันหนาวอุปกรณ์ทางการศึกษาอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านปงแม่ลอบอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนอกจากนั้นยังได้เดินทางเพื่อมอบผ้ากันหนาวจำนวนหนึ่งให้กับชาวบ้านห้วยห้อมนอกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนอีกด้วยค่ะโดยในปีนี้ทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนได้มอบผ้าห่มจำนวน 12,000 ผืนให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลำพูนเพื่อส่งมอบต่อไปให้กับอำเภอทุกอำเภอที่ประสบภัยหนาวให้ได้รับไออุ่นโดยทั่วกันแม้เห็นน้ำใจคนไทยแบบนี้แล้วเราสู้ภัยหนาวได้แน่นอนค่ะ